เฮโยสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับเกม RoV นะครับผมหรือเป็นเกมที่อยู่ในค่าย Garena นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ เพราะมันเป็นเกม MOBA นั่นเอง MOBA ในมือถือ ถ้าใครเคยเล่น League of Legends นะครับ จะรู้ดีและผมเนี่ย
ยินดีต้อนรับ Challenger
เป็นคนที่ชอบเกม League of Legends มาก
สู่สมรภูมิแห่งคาบาวา
ๆและตอนนี้
การต่อสู้สมรภูมิถูกแบ่งเป็นสามเลน
ผมบอกเลย ผมได้โหลดลงมือถือเรียบร้อยแล้ว ผมไปไหนก็ได้เล่นแล้วครับผมคือแบบ
จงทำลายฐานของศัตรู เพื่อจารึกชื่อของผู้ชนะ
ไปไหนก็เล่น MOBA ได้ไม่ต้องมานั่งแบบ อยู่แต่คอมตลอดเวลาแล้วเว้ยคือแบบหยิบมือถือขึ้นมา ฉันได้เล่น MOBA แล้ว แล้วแม่งเหมือน League of Legends ชิบหาย เหมือนมากนะครับให้ก
จ็งระวัง
คือผมขอยกยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
การโจมตีฮีโร่ของศัตรู
นะครับผมว่ามันเหมือนมากๆนะมันเหมือนเกือบทั้งเกือบหมดเลย
ในระยะทำการป้อมของมัน คุณอาจพบความเสียหายอย่างรุนแรง
เรื่องตัวละครเรื่อง skill อาจจะไม่เหมือนมันจะสะดวกเรื่องการออกของครับไม่ต้องกลับไปบ้านนะครับมันมันมากๆ ถ้าใครยังไม่ลองเล่นลองเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตนี่ผมโหลดใหม่มาให้ดูเลยนะ
เพื่อซื้อไอเทมที่แนะนำ
นี่เขาก็จะแนะนำนะครับ แต่ละอย่างเลยนะครับเรื่องการเริ่มต้นที่ผมเอาดีน้องมาเล่นให้ดูนะ
เลือกเลนที่คุณต้องการ
ผมมีผมแล้วในมือถือนะครับผม มา บอกเลยนี่ถ้าอยู่ในอยู่ในเกม League of Legends ตัวนี้จะเป็นตัวไพ่ครับ
เพื่อนของเรากำลังปะทะกับศัตรู
โคตรมัน ถ้าใครไม่เคยเล่น League of Legends นะครับไม่ต้องอันนี้ก็ได้เล่นเกมนี้ดู
จงรีบ ไปช่วยพวกการกำจัดครีป ฮีโร่
และคุณจะรู้เลยว่าเกมนี้มันเหมือน
และป้อมของศัตรู
แอล แอล เหมือน HoN เหมือน
จะทำให้คุณได้โกเพื่อซื้อไอเทมที่แข็งแกร่ง
Dota อะไรอย่าไปเปรียบเทียบเขาเลยเออขอโทษทีที่เปรียบเทียบนะครับผมอย่าเผื่อมีติ่งแล้วเขามาว่าเรา โอเคก็มันคล้ายๆแล้วกันเรียกว่า MOBA แล้วกัน
ภารกิจคือ
อาร์โอ วี
การทำลายป้อมของศัตรูจงจำไว้
MOBA นี่แล้วก็มีการหลบ มีการหลบในพุ่มไม้
การอยู่ในพุ่มไม้
อืม
จะช่วยอำพรางคุณจากสายตาของศัตรู
อ่า อืม เดี๋ยวผมรอคนมาแล้วผมจะพุ่งปาไพ่ใส่ ปาคงจักใส่ติดขอโทษ นะครับมันมากผมบอกเลยนะผมขอขอมาเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยว่ามันเล่นไม่ยาก นะครับนี่ first mark one kill เก็บ one shot one kill ไปครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ ถ้าใครไม่โหลดมาเล่นนะครับ พลาดมากนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรหนุกนะครับผมไม่ได้โม้นะครับคือแบบ คุณไปไหนนะหยิบมือถือขึ้นมาคุณได้เล่นแล้ว MOBA ไม่ต้องไม่ต้องรอเล่นหน้าคอมตลอดนะครับผมและอย่างหนึ่งครับมันออนไลน์เจอกับเพื่อนได้ด้วยห้าต่อห้าเหมือนเกม MOBA ในคอมปกติเลยห้าต่อห้านะออนไลน์นะครับ มันมากมันมากนะครับอยากให้เอามาโหลดลองเล่นกันถ้าใครอยากโหลดลองเล่นนะลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมผมทิ้งไว้ให้นะนะครับบอกเลยโคตรมันโคตรมันยันไงโคตรมันคือกูจริงกูไม่จริงอ่ะขอใช้คำนี้เลยดีกว่าชอบเล่นเกม MOBA เว้ยแล้วแบบ อ่าสักนิดหนึ่งน้องบอกว่าคนสายสงสัยว่าพี่โบ๊ท พี่ cast แต่เกมพี่ไม่เห็นพี่เคย cast MOBA ลงลงช่องเลยจริงๆครับมันเป็นเกม MOBA แล้วมันเป็นเกมที่เล่นนานนะครับแต่เกมเกมในมือถือมันเล่นไม่นานนะไม่ถึงแบบเหมือนใน MOBA ทุกอย่างนะ ก็คือในนี้ผมขอยกตัวอย่างใน MOBA คือผมไม่ค่อยเอาลงช่องเพราะมันเล่นนานครับเกือบชั่วโมงเลยแล้วผมไม่อยากจะอัดนานแล้วมานั่งตัดนะครับมันนานมากๆนะครับกว่าได้ไฮไลท์แต่ละคลิปมานะครับเกมนี้แนะนำนะครับเป็นเกมที่เกมเร็วเป็นเกมเร็วนะบางแมตช์ก็อาจจะช้าหน่อยนะถ้าถ้าถ้าอีกศัตรูมันมันตึงจริงๆเนี่ยก็มีการตีป้อมนะครับ ตีป้อมเหมือนทุกๆอย่างเลยตีเลนมีเลนกลางเลนล่างเลนบนนะฮะ mid lane อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ในที่สุดเราก็ทำลายป้อมศัตรูหมดไปหนึ่งเลน
จัดไปครับ นี่
โจมตีอย่างต่อเนื่อง
และเล่นไปเรื่อยครับก็จะมีบรรยายภาษาไทยให้ทุกคนด้วย
ศัตรูให้ได้
และก็ข้างข้างซ้ายมือเรานะครับที่จะมี อ่ารูปตะกร้านะคือเงินเรานะครับเงินเราจะมีพันเจ็ดสิบแปดนี่พันแปดแล้วก็สามารถซื้อของออกของได้นะครับผมยิ่งออกของก็ยิ่งทำให้เราแบบเก่งขึ้นนั่นเอง นะครับนี่ผมโคตรโหดอ่ะกระโดดแบบ ยิงป้อมนี่นี่ตัวนี้เป็นอารมณ์เหมือน เอ ดี ซี ครับตีแรงแต่บางนะครับผมนี่กดรัวๆ ไม่ได้โม้ฮะบอกเลยหนุกหนุกจริงหนุกจริงนะครับ มีเกมนี้นะครับผมมีสกง skin ด้วยนะนะครับมีการออกออกแบบ skill ติดตัวด้วย นะครับผมโคตรมันนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ขอ run ยาวนะไม่ตัดอะไรมากมายนะครับผมผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นนะว่าแบบมันไม่น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นมันมันจริงๆทุกคนบางคนอาจจะดูแบบเฮ้ยน่าเบื่อเพราะว่าพี่ ลองโหลดมาเล่นดูแล้วคุณจะเพลินแป๊บๆสามสี่เกมแล้วนี่ฮะนี่ดู skill
การกำจัดครีป
นะครับ นี่แล้วก็มีการออก
ฮีโร่ และป้อมของศัตรู
อ่า นี่
จะทำให้คุณได้โกลเพื่อซื้อไอเทมที่แข็งแกร่ง
อ่าผมก็ซื้อโกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับจากพันแปดเมื่อกี้แบบลดรัวๆนะครับนี่นะครับแล้วก็ skill มันมีอัพตัมอัพตันยันขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขั้นหกเลย นะฮะนี่ก็ผมจะชนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูผมตีโคตรแรงอ่ะดูนะดูนะดูนะดูดูโคตรแรงเวลแปดตีเวลสามนี่ ไม่ได้เกิดบอกเลยทีมมันไม่ได้เกิดชนะครับผม เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ นี่ผมเอาดีน้องมาเล่นนะเนี่ยเล่นใหม่ทุกคนดูเลยเนี่ย เกมนี้นะครับถ้าใครมี Garena นะครับสามารถ login ใน Garena ใช้รหัส Garena login ได้ใช้รหัส Facebook login ได้นะครับสองอย่างนี้นะครับผม อย่าลืม ไม่ยากไม่ยุ่งยากนะครับผมเน่ โคตรเท่ skill โคตรสวยนี่ฮะก็จะมีการแบบแตะโหมด battle นะครับโหมด battle เนี่ยผมจะเล่นทันมีโหมดห้าห้าที่ผมบอกทุกคนนี่นะโหมดเนี้ยโคตรโคตรมันเหมือนเราเล่นออนไลน์ในคอมแล้วก็จะมีรูปคนขึ้นด้วยเฮ้ยเราเจอผู้หญิงเปล่าเนี่ยนี่ฮะทุกคนเป็นรูปน้องนะฮะสีดำๆเสื้อสีดำเฮ้ยคนนั้นเนี่ยสาวจังขาวจังเลยอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนี่ครับผมโอ้โหนี่แล้วก็มีเลือกฮีโร่ครับผม ฮีโร่ตัวนี้ฮีโร่ผมไม่เยอะนะครับ เป็นฮีโร่ที่ได้ฟรีนะหนึ่งสองสองสี่หกเจ็ดตัว ถ้าเรามีตังเราเอาตังไปซื้อฮีโร่เพิ่มได้นะครับผมเหมือนในเกม MOBA ต่างๆเลยที่ต้องปลดล็อกฮีโร่เนาะ โอเค จัดไป ชุดใหญ่ใส่กระทิบที่ผมจะเล่นแบบตัวแท้งครับเหมือนการเล่นเลยนะครับผมนี่ตัวนี้โคตรโหดนี่ก็มีหลอดโหลดนะผมว่าใครเน็ตกากใครเน็ตช้าก็ว่าไปแต่เน็ตเราเร็ว <laughs> เน็ตเราเร็วเน็ตเราเร็วนี่ตัดร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเลยวะเฮ้ยบอส บอส เฮ้ยเก้าเก้าอยู่เออหุ่นบอกเน็ตเร็วแบบโอ้โหโชว์ฟอร์มช้าเลย โอ้บ้า ไป ไปครับผมผมจะอยู่เลนกลางเฮ้ยเลนบนแทงอยู่เลนบนตามเกมนะครับผม อ้าวโดนแย่งเลนครับไปเลนกลางก็ได้ ไปเลนกลางก็ได้ไม่โง่ ไปเลนกลาง โอ้โหกลัวอะไรนะเลนกลางก็ได้ อยู่ที่กลางเลนอยู่ที่เลนกลาง ที่ใจปวดร้าวที่มี จะได้พบความรักแท้ที่เจ็บเจอย่างนี้ฟัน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 จ้าฟันจ้า First blood ทีมเรา first blood ไปแล้วครับผมสองตัวแล้วผมจะฟันมันไหมผู้ไม่ทันครับเกือบเกือบแล้ว เกือบได้ล่อหน้าแล้ว up skill สองครับผมมา นี่นี่พุ่งพุ่งพุ่งนี่ ผมบอกเลยว่า อีกหน่อยผมต้องพก power bank <laughs> ต้องพก power bank เยอะกว่านี้ครับ โอ้โหเกมมันๆจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้โม้นะครับผม นี่ฮะ นี่ เขาไม่ได้จ่ายนะเพื่อจะมาจ้างผมนะครับผมนะฮะแต่เกมมันติ่งพอครับผม ไปเลยครับเราเป็นติ่งฮะเรา เราต้องต้องลุย ใช่ ต้องลุย ต้องลุย <laughs> ไปฮะโอ้โหโดนยิงครับ โดนยิง ไปกลัวสิ ไปฮะ ยิงจังเลยเนี่ยอย่ายิงก็ได้ไหมขอร้องรู้จักไหมเดอะโบสนะอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวฟันหน้าหน้าหายเลยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ skill อยู่นะพุ่งไปฆ่าแม่ง อืมเกือบแล้ว บอกแล้วอย่าให้อย่าให้โมโห อย่าให้มีน้ำโห นะ อย่ามีน้ำโหแล้วเขาร้อง เกมนี้ search ง่ายๆครับพิมพ์ไปเลย อาร์ โอ วี นะครับผมจะมีขึ้นเลย Garena RoV นะครับ MOBA Mobile MOBA นะ นะครับผมไปโหลดเล่นกันนะครับผมตัวเกมก็ไม่เยอะนะฮะ บายครับผม ลุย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 ฟาร์มครับผมฟาร์มเก็บตังค์ครับไม่ได้หรอกเนี่ยฮะ ขั้นในเรา เรานี่นะโคตรโหดกระโดดลอย ไปฮะทุกคนตอนนี้แล้วก็รอครับผมอยู่ตัวเกมรัน มาฮะรอครับ
Your team has destroyed a tower.
เราจะ บวกนะครับ ตอนที่เขาเข้ามาหาเรา อ่า
Ace. An ally has been defeated.
อืม อืมฆ่าแม่งเลยดีไหมเอ๊ะเข้าไปป้อมนี่จะพุ่งผมก็ชอบตัวนี้แล้วพุ่ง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  โอ้ย โบ๊ททำไมโบ๊ทพูดมากเชียงวะฮะ เป็นคนอย่างเงี้ยแหละครับผม พูดได้เรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด เหนื่อยก็หยุด หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย อยู่ที่เลนกลางอยู่ที่กลางเลน ผมเวลาผมเล่นในเกม MOBA นะครับผมเป็นคนที่ชอบอยู่เลนกลางมากนะครับมันเป็นเลนที่แบบได้บวกเยอะที่สุดแต่ถ้าแบบ ถ้าแพ้แบบโดนเพื่อนด่านะเว้ยแบบมันเป็นเลนที่แบบต้องแจกเยอะที่สุดแล้ว อะไรตายไปดิเออเออโดนท่าอันติไป นะครับอันนี้ก็แบบบอกเลยว่า อยู่เลนกลางเนี่ยเป็นเลนที่ได้บวกได้บวกจริงนะครับแต่ก็ตายง่ายนะบอกตรงๆอ่า จัดไปจัดไป เอาชุดใหญ่เอาไฟกระพริบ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  ไปครับผมลุยครับ
Your team has destroyed
บอกว่าอย่าให้มีน้ำโหพี่เก่งนะน้อง นะกราบกราบกราบรถพี่ นะเขาจะ อืมฟันฟันฟันแม่งฟันแม่งอืมอืมอืมอย่าอย่าให้มีน้ำโหอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บจังเลยเกือบตายครับผมหิวได้นะฮะแล้วก็วาร์ปกลับบ้านได้ด้วยนะครับ Double tap เย็ด เย่ เย่ ยับมาเลยพี่น้อง ผมขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะผมไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าผมนี้เจ็บมากโดนเยอะครับแล้วก็วาร์ปกลับบ้านแล้วก็วาร์ปไปต่อ นะครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทุกคน น้องว่าพี่โบ๊ทพูดมากว่ะเดี๋ยวถ้าพี่พูดเงียบๆเงียบก็ได้นะ นี่เดี๋ยวว่างวันไหนเรามา live stream เกมนี้กันไหมเอาไหมใครสนสนใจบ้าง นะคอมเมนต์หน่อยดิได้ปะได้ปะได้ปะ นี่พุ่ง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 เหรอพุ่งท้าพุ่งอีกสองวิอีกสองวิอีกสองวิพุ่ง
An enemy has been defeated.
ตาย
Will have my revenge.
อย่าซ่าพี่น้องขอร้อง นะ นะอย่าคิดซ่านะ
Onslaught.
ชนะครับ อย่าคิดซ่าถ้าไม่แพ้ป สี่นะฮะ ไอ้น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ชนะครับ จริงๆเกมนี้หนุก เนิก จัดไปอีกอีกสักรอบไหม โชว์เด็กหน่อยนะ จัดไปนี่ปลดเนี่ยเนี่ยไอ้นี่คือปลด skill ติดตัว นะครับ บายจุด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  มาครับออกอีกสักรอบครับ ขออีกสักรอบนะทุกคน คือมันจริงครับ ไม่มันไม่บอกต่อหรอก ผมมีเกมอะไรที่แบบมันๆผมจะเอามาแนะนำในคลิปใน ในช่องนะฮะ ไม่มันไม่บอกครับ บอกเลยนะจุดนี้ เกมอะไรมันเราก็ต้องเล่น เกมอะไรไม่มันเราก็อย่าไปเล่น นะครับ มาลุย
ยินดีต้อนรับสู่การฝึกใช้
ยินดีต้อนรับ
skill
อันนี้เป็นการฝึกใช้ skill นะครับผม ก็คือมันเป็นโหมดฝึกนะครับ
ใช้แวนเฮลซิง
ถ้าคนเข้ามาเล่นใหม่ๆก็น่าจะ
เพื่อฝึกฝนทักษะขั้นสูงของคุณ
อ่าคือเล่น
ลากไฮไลท์ไอคอนเพื่อใช้
อืม
Bullet Storm
จนจะเป็น อันนี้เขาจะสอนยกเลิก ยกเลิกเล่นท่านะครับผม
ดีมาก ลองเปลี่ยนตำแหน่งไปยังเลนอื่น
อ่านี่ นี่ นี
ดี่มาก
นี่
ลองเปลี่ยนตำแหน่งไปยังเลนอื่น เยี่ยม
เยี่ยม
ลากไฮไลท์ไอคอน
อ่า
ไปยังจุดที่กำหนด
จุดขึ้นขึ้นข้างบนนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นการยกเลิก
เพื่อยกเลิกคำสั่ง
ถ้าเลื่อนไปทางอื่นแล้วปล่อยครับมันจะไม่ยกเลิกนะครับผม อ่า นี่ เป็นไง สุดยอด เลื่อนขึ้น อ่า
ดี
ดี
ลากไฮไลท์ไอคอนเพื่อใช้ Bullet Storm
นี่นะต้อง เวลายิงตัวนี้ฮะต้องยิงกะกะครับผม แล้วก็ยิงว่าขอบขอบให้โดนหน่อยฮะ นี่ตาย โหดปะล่ะ โหด บอกแล้วโหด นะครับ นี่ ได้เพชรมาสิบอันฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาเล่นอีกสักรอบหนึ่งโหมดห้าห้า โคตรมันเลย มาหูเจอใครเจอคนหน้าใหม่อ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมาก ว่าจะได้เจอคนเก่งนะครับ แต่เราจะเก่งกว่าหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ อย่าหลงตัวเองดิโบอสเข้าใจปะเกมเพิ่งเล่นอ่ะ <laughs> ลุยลุยลุยรอบนี้ครับ ผมโดนแย่งการเล่น โดนแย่งตัวแทงติดจริงๆเลย รอบนี้เล่นอะไรที่แบบมันเหมือนน่ะ อืม นี่ละกัน เนี่ยเลือก skill ไปด้วย นี่มีการโชว์ skill นี่แหละ เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แบบเหมาะสำหรับผมนะครับ เฮ้ยขนลุกขนลุกขนลุกขนพอง ขนลุกขนลุกขนพอง เจอใครบ้างเนี่ย เน็ตผมก็น่าจะช้าคนอื่นอีกเช่นเคยครับ โหเสียใจเอง เสียใจเลย ไม่ได้เราดูช้าคนอื่นวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเน็ตช้าไม่ใช่ปัญหาเว้ย ตื่นเต้นว่ะ โอเค ออกของครับ เดี๋ยวรีบออกของนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเก็บเงินอีกสักนิดนิดนึงนะครับผม ตัวผมเป็นตัวเวทนะครับผมจริงๆมันต้องอยู่เลนบนนะครับผม ไปให้ดูตัวเวทอยู่เลนกลาง เออ เอ ดี ซี อยู่เลนล่าง แท้งอยู่เลนบน มา เราจะได้เจอเลนที่เราชอบแล้ว จะบวก บวก บวกเข้าไป บวกลบคูณหาร มาเลยเฮ้ยตัวตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่าจะคนนี้แบบ ชื่อที่แบบ หน้าหน้าหน้าเคี้ยว ชื่อนี้หน้าเคี้ยว อื อือหือมาตวัดให้ไหมเลย มา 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 มาหุยหูตัว skill ได้ดี skill พุ่งเหมือนตัวแทงเลย เฮ้ย ตัวตัวพุ่งเหมือนเหมือนตัวแทงเมื่อกี้เลย เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบผมชอบ ตัวนี้น่าจะถูกถูกถูกใจถูกชะตา โอเค แต่มันบังคับยากนะผมจะเนี่ยเนี่ยผมเล็งไม่ค่อยตรง <laughs> มันบังคับยากตรงตรงอือหือพลาดเหมือนจะลูกซองเมื่อกี้ที่ปุ้ง ไปไปไป แต่อย่ารอสักพักก็ combo ได้ก็โอเคแหละตอนนี้เนี่ยผมชอบพลาดเนี่ยเห็นไหม ยิงเข้าไป ยิงบัก โคตรแรง แรงโคตรโคตรแล้วผมมีโล่อยู่ติดตัวด้วยไหมโคตรโคตรขี้โกงเลย มาดิมาดิมาดินี่หนีก่อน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 มาเอาเอาอุ่นปลาปลาล็อกแล้ว ทุบ ทุบทุบอีกทีหนึ่ง เออได้ได้อัพอัพอันแรกครับอัพอันแรก ซื้อของก่อนเมื่อกี้เกือบตาย โอ้โหนี่อัพเป็นสองดีกว่าเผื่อยิงแล้วแบบมันมันตายเลยนะเมื่อกี้บอกว่าจะอันแรก โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆนะครับผมบอกเลยนะครับณจุดๆนี้ อ่า สอยคอยแน่ นะเดี๋ยวถ้าเราโดนยิงไปเก็บเลือดตรงข้างหลังนี้ตีไปเลยครับตัวรู้สึกว่าตัวเราตีแรงนะ ทีมนั้นก็รู้สึกว่าโดนเรากดอยู่นะฮะ โดนเรากดยับเลย เนี่ยผมจะเล่นตัวนี้เป็นหลักเลย ตัวเท่ผมชอบ ชอบแต่จริงเล่นเล่นตัวไอตัวดาบเมื่อกี้ก็เท่กว่านะมัน combo ได้ดีรู้สึกว่าเข้า combo กับมันได้ง่ายกว่า อืมอืมอืม ถ้าอันนี้อันนี้จะ combo นะมันก็ต้อง combo กดตรงกลางก่อนแล้วก็เข้าไปกดอันบนสุดอันบนสุดแล้วกดอันล่างนะครับเพื่อจะพุ่งเฮ้ยกดเออ กดไอ้นี่กดยิงตรงกลางแล้วกดพุ่งเข้าไปเสร็จแล้วกดใช้ ulti ตัว R นะครับ อ่าเดินก่อนเดินก่อนเมื่อกี้เราเดินไปช่วยเพื่อนกันเลนบนไงพอเดินปั๊บเลนกลางมาอีกแล้วอ่ะพุ่งพุ่งยิงยิงยิงปัง นั่นไงกดพลาดเห็นไหมที่บอกว่าต้องมันไปพุ่งเพราะอะไรนี่แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเอาไปเอาไป พุ่งพุ่งโดนมาเนี่ย เอาแข็ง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 เฮ้ยแข็งเฮ้ยใจเย็น รอท่าก่อนยืนโชว์เลย นี่เราเวลเราเวลห้าเขาเวลสี่ พุ่งพุ่งยิงบับเรียบร้อยฟาดฟาดฟาด ฟาด รอด่างวุดวิด เกือบละเกือบละเกือบละ เกือบละเกือบละเกือบละเมื่อกี้เกือบตายละ ดียังเว้นชีวิตไว้ให้เข้าใจ อยู่นะ ไปครับผม ยาวๆฮะ tower จะฆ่า tower จะพัง tower นี้ให้ได้ ไปครับทุบครับทุบครับทุบทุบ ทุบเรียบร้อยแตก double tap double cap
Your team has destroyed a tower.
ไปครับ เราจะไปช่วยเพื่อนเลนบนแต่คงไม่ได้ฆ่าหรอกมั้งตีคลิปแล้วก็กลับดีกว่าไปเฝ้าเลนตัวเองดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนด่าว่ากลับกลับเลนไปเลย มั่วเลนเหรอฮะ นั่นไงไอ้กลางมาละ พูดไม่ทันขาดคำจะมาลอยใช่ไหมนะ เจ้าจะมาลอยใช่ไหมเตรียมตัวตายเลย พุ่งนั่งอะพุ่งพลาดอีกแล้ว บัก นี่ skill นี้โดนแล้ว ฟาด โดน stun ครับผมโดน stun ครับจะหนีแล้วครับผมหนีไปไหนพุ่ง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 หนีไปไหน ไม่หนีดิฮะเข้าใจปะ on fire ทุบทุบทุบเข้าไป ทุบเข้าไปทุบมันเข้าไป ไปครับเลนกลาง ผมนี่คันจมูกเลย ไปครับผมทุบ ทุบ ทุบขึ้นไปทุบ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 เข้าไป เลนนี้น่าจะได้ป่าวะได้น่าจะได้นะ ถ้าผมถ้าไอ้คลิปไม่ออกก่อนผมก็ไม่ยอมออกหรอกอ่าคลิปหมดก็ไม่ออก โหดพอใช่ไหม ไอตัวนี้ไม่เข็ดว่ะมันจะฆ่าผมไม่ได้เลย ทุกคน คือแบบ เฮ้ยไม่ฆ่ากันได้ไหมคือแบบ สามัคคีคือพลังอะไรเงี้ยไม่สามัคคีใช่ไหมผมจะฆ่าทิ้งนะอะไรอย่างงี้คือคำขู่คือคำขู่ขู่ไว้ก่อน ขู่ไว้ขู่ไว้ก่อนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเนี่ย อ่า ไป ลุย อืมตีค่อยๆตีค่อยๆตี ค่อยๆตี ไปครับ อืมอืมไม่ถอยไม่ถอยตัวเดียวก็ไม่ถอยจะตีนแตกจะตีนก็จะแตก จะตีนก็จะแตกครับอืมอืมอืมไม่ถอยสู้ไม่ถอยใช่ไหมใช่ไหมไม่ถอยโดนอะไรก็ไม่ถอยจะให้บอมให้แตกก่อนล้มมากโอ้ถอยก็ได้นั่นไง เดี๋ยวเออป้อมแตกดีมาก วู้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเสียตัวฟรีแล้ว นี่นี่มีการติ๊กด้วยครับสุดยอดปะล่ะ ไป เดี๋ยวรอรอผมเกิดครับอีกสี่วินะครับ รอรอศูนย์วิโอเคเกิดแล้วไปเดินครับ ลุยลุยลุย เฮ้ยคือบอกตรงๆว่ามันจริงนะเอาตรงนะถ้าใครไม่ไม่ลองเล่นไม่ไม่รู้หรอกเนี่ยว่าความมันมันคืออะไร ไปครับ ไปครับไปไหนครับเราจะฆ่าดูครับผม ฆ่าให้ดูฆ่าให้ดู ไม้หนู ไม้หนู เข้าใจปะพี่เวลสูงกว่าหนูนะอย่าอย่าอย่าสู้กับพี่ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรอะไร อืมเป็นไงโคตรโหดอ่ะ คืออันนี้ชมตัวเองให้ตัวเองมีกำลังใจนะครับทุกคน ไม่ได้แบบคิดร้ายอะไรใครนะครับ คือผมก็ ชมให้ตัวเองดูดีแค่นั้นเอง โอเคเนี่ยครับตีป้อมสุดท้ายแล้วแหละนะครับ มา อ่าอืมพุ่งผิดทางอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยเวลาตัวเองพุ่งผิดทาง ไปครับผม ตายว่ะโอ้ตายว่ะตายเกือบว่ะพุ่งไปตายไหมไม่ไม่โดนครับ เออเกือบแล้ว group up group up คุณจ๊ะ ไปครับผม จะเข้าป้อมดีไหมเนี่ย กลัว ฉันกลัวป้อม อ๋อไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับต้องขอประทานโทษโอ้โหไม่โดนว่ะ อือหือไม่อือหือไม่ตายอือหือ หนีได้ไงวะนี่ผมจะสู้เลยจะสู้ไม่หนีด้วย เนี่ยต้องล้อหลอกครับ ล้อหลอกให้เขาเชื่อใจ ล้อหลอกให้เขาเชื่อใจเรา นี่ไม่ตายหรอกเราถึกพอครับ ไม่ถึกหรอกมันเป็นเอตัวผมไม่รู้เป็นแท้งหรืออะไรนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านนะครับก็สู้ไม่ถอยครับเขาป้อมโชว์ด้วยนะฮะก็เกือบตายอย่างเงี้ยล่ะ อืมสองตัวลุมหนึ่งเหรอฮะ ฮะเฮ้ยอยู่นานเว้ยอยู่นานอยู่นานกว่าเว้ยเอาดิเอาอุ้ยอุ้ยอุ้งหืมกลับมาฟาดเกือบตายแล้วตัวนั้นอือ นี่นี่อ่อนให้นะเนี่ยพูดเล่นครับ โดนล็อกอีกแล้วครับ โอ้โหจะมีตัวตัวมายุ่งแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมไม่ยุ่งใช่ไหมฮะ ยุ่งใช่ไหมยุ่งยุ่งใช่ไหมยุ่งใช่ไหม ยุ่งเหรอเฮ้ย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 ดูดูดิใครดูดิใครอุ้ยผมจะผมอุ้ยสองตัวลุมผมอะเนี่ยเออเอออุ้ยอย่าตันอย่าตัน อืมยุ่งเหรอฮะอุ้ยผมตายตายยังไงก็ตายยังไงก็ตายแต่ชนะก่อนวะ เฮ้ยคือเมื่อกี้ป่วนได้ดีมากนะแบบให้มันออกจากฐานมามันสนใจผมทั้งสองตัว อีกสามตัวกันฐาน นายเก่งมากอะนะได้ เอ็ม วี พี เลยนายโคตรเก่งเลยสุดยอด ไม่ใช่เรานะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ผมได้ เอ็ม วี พี นะเพื่อนเราเพื่อนเรา เน่เปิมเปิมเปิม นี่ยินดีด้วยคุณได้รับ level up นะครับผม โอ้โห <coughs> เล่นจนไออ่ะแบบ มันมันจริงนะครับเมียเขาบอกว่าเราเนี่ยออกของอะไรไปบ้างนะครับก็จะมีการบอกออกของด้วยนะครับผมนี่ก็ดูครับเหมือน MOBA นะครับ อ่าได้รับนี่เปิดกล่องได้รับกล่องนะครับผมอ่านี่นะครับผมโอเค แล้วก็จะมี อ่าพวกฮีโร่นะครับผมก็ที่เราต้องซื้อนะครับนี่ฮีโร่ต่างๆที่เรายังต้องปลดล็อกนะครับผมมีฮีโร่มากมายเลยที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับผมแต่ในอนาคตน่าจะเล่นได้เล่นแหละมีแบ่งมีแบ่งเป็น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  layer นะครับว่าอ่าเป็น layer tank เป็น fighting เป็นนู่นเป็นนี่เป็นเวทอ่านะครับ นี่ก็จะมีบอกเออเป็น skill ติดตัวนะครับผม อ่าแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับผมที่อยู่ในนี้นะครับน่าสุดยอดนะครับผม นะฮะก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เลยนะครับทุกคนนะครับอย่าลืมมาโหลดเล่นกันเลยนะครับผม RoV นะครับผม Mobile MOBA นะจ๊ะของค่าย Garena นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ วู้มัน